ผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้กลับมาพบกันอีกเนาะครับ ผมส่องสายฟ้าพารวยครับ ผม
บุญบ้านนั่น
ไปเบิ่งกันว่า
มีอยู่ เดือน 5
เพิ่นพากันหุ่มเอียงเนาะ
เดือน 3กับเดือน 1ว่าซั่น
ครับ ครับ
ค่ะ
นี่เดือน 5เดือน 3กับเดือน 1บุญบ้านนี่นะว่าซั่น
ครับ
มันเป็นประเพณีว่าซั่น
ครับผม
เอาปู่คือบ่รู้คือว่าซั่น โอ้อันนี้เขาเพิ่งตั้งว่าซั่น
ครับ
ก็เลยถามมาว่าจั่งซี่ <coughs> เอ๊ะบุญเดือน บ่มีวันที่บ่เพิ่นเป็นจังซี่ว่าบุญเดือน 5ก็คือบุญเดือน 5บุญเดือน
ครับ
3คือบุญเดือน 3บุญเดือน 1คือบุญเดือน 1ว่าซั่น
ครับผม
มันก็เลยเป็นแนวทางของปู่มาเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
อืม
เพิ่นก็เลยให้จำไว้ดีเด้อเพิ่นก็เลยไปเขียนไว้คันสิมาเที่ยวอีกกะ คันสิมาเที่ยวอีกกะเบิ่งตามนี่ละ
ครับ
เดือน 5เดือน 3เดือน 1 เพิ่นก็เลยว่าจังซี่ว่าซั่น
อ๋อ ครับ
ค่ะค่ะ
เป็นจั่งซี้เนาะ
เนาะ
แม่น
ที่เป็นที่มา
อันนี้แนวทางของปู่
นะคะ
ของแม่น
นะครับปู่ครับผม
บัดนี้ เพิ่นเข้าไปในกฎบัดนี้เข้าไปในกฎเนาะเข้าไปเพิ่นก็คุยกันเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
เข้าไปในกฎบัดนี้ เพิ่นก็เลยเห็น มีคนถือไก่มา3ตัวเอาไก่มาถวายเพิ่น
ครับ
อืม
มาปลดมาปล่อยดึงได้แล้วมาเอาไก่มาถวาย
ค่ะ
ครับ
เพิ่น
ค่ะ
3ตัว
ค่ะ
อืม ไก่สามตัว ค่ะ
นี่
ก็ตรงกับตัวเลขที่เพิ่นให้มาเนาะ
ก็ตรง
แม่นบ่
ครับมี5มี3มี1
อ๋อค่ะ
โอ้ตัวเลขที่เพิ่นให้มานี่คือก็คือ5 3แล้วก็1 บ่
เพิ่นก็บอกว่าผู้ที่เป็นจัดบุญจัดงานน่ะนะ เพิ่นก็เขียนให้คันสิมาน่ะให้มาวันให้เดือน
อ๋อ
5วันที่
ครับ
3แล้วก็วันที่ 1 คันบ่นั้นก็จำไว้คันจำบ่ได้ก็สิเขียนให้
ครับผม
อ๋
อ๋อ
นะ
ค่ะอืม
อ
เพิ่นก็เลยเขียนให้
ครับ
นะปู่เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นก็เลยเขียนให้
อ๋อ
อ่า
5 3 1
เอา
อืม
ค่ะถ้าเป็นเลข
อ๋อนะครับผม
ค่ะ
อันนี้เลขจากปู
สามตัว
เลขจากปู
เลขจากปู่
เอา
ค่ะ
แล้วก็จากโคราชของเฮา
จากโคราชของเฮาเนาะจากโคราชของเฮานี่
ค่ะ
เดินดีมาหลายงวดแต่ว่ามันหลุดสองงวด
มาหลุดสองครับมาหลุด
ค่ะ
อืม
ค่ะ
สองหลุดสองแต่
ครับ
กะ
มันก็หลุดบ่น่าเกลียดก็พอได้เบิ่งได้แย่งอยู่ดอก
เนาะ
ครับ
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 เอาไปเป็นแนวทางประกอบกับ
เลขเขาก็เดินดี
อืม
การตัดสินใจ
แม่นการตัดสินใจของ FC
นะคะเนาะ
ครับ
ผู้ใดมักก็จัดบ่มักก็ขอให้ผ่าน
เพิ่นให้มาคือเก่า
ค่ะ
ให้มากคือเก่า
เนาะงวดนี้ เอาท่านผู้ชม
ครับผม
งวดนี้เพิ่นให้มาคือเก่าจากโคราช
จากโคราช
ค่ะ
ครับ
ค่ะนั่นเขียนเลยค่ะพ่อ
เพราะว่า งวด47นี่ก็ตรงๆ
ครับตรงครับมา 3งวดมาหางวด
นะครับ อืม
ค่ะ
เข้า3หลุด2
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ๋อจากไหนก็ขอบคุณคนโคราชนั่นเนาะ
ครับผม
จากโคราช
ค่ะเนาะ
ครับ
ที่มาให้แนวทางให้ FC ได้เบิ่งกันนะคะเนาะ
ครับ
แต่เด็กก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เพิ่นนำแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เดือนสกาวนำตัวเลข
ครับ
แนวทางดีๆมาให้ FC นะคะ
เป็นกำลังใจที่งานสุขุสุขคนเด้อครับ FC ทุกท่านนะครับ
เนาะ
อันนี้ของชุดโคราชได้เด้อ
เนาะ
ค่ะ
ครับผม
โคราชเพิ่นให้มาจั่งซี้เฮาก็ต้องตามเพิ่น
อันนี้ของโคราช
เอียง
เอา31ก็ตรงกับปูเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
57
7 51
51ก็ตรงกับปู
ครับ 93
เอาละครับผม FC พ่อใจดี
ครับ
FC บ้าวเทา
แล้วก็ 59
FC แม่หมู FC สายฟ้า FC เดือนสกาวนะครับผมอย่าลืมนะครับ ติดตามดอลลาร์ชาแนลน้องเด้อครับผม
ครับ
ครับ
อืม
หาคู่เลยนะครับผม
ค่ะ
ครับผมหาครูตรงๆครับ
ตรงๆมันมาครับจากโคราชนี่ ครับ
ถ้ากลับ
ตรงตรงไม่ต้องกลับ
ถือว่าผิดครับผม
โอ
อ๋อ
้
อืม
ถ้ากลับถือว่าผิด
ครับผม
ถ้ามาตัวกลับถือว่าผิด
ครับผม
ครับผม
นะครับ
แสดงว่าบ่คม
ค่ะ
อันนี้จากโคราช
เพิ่นก็ บ่คมครับ
ครับผม บนล่างมันบอกครับพ่อ
บนล่างครับบนล่าง
เขียนพอเจดีย์นี่ให้น้ำนะครับ
อ๋อบนล่าง
พอใจดีเนาะ
ผมข้างๆนี่ก็ได้ครับเขียนข้างๆนี่ก็ได้
อ๋อนะครับ
ค่ะจะได้ก็ขอบคุณคนโคราชกับพ่อใจดีเนาะที่ให้แนวทาง
ครับ
ดีๆหามาฝากมาตอด
ครับผม
FC นะคะเนาะ
ครับ
อันเลขปูเลยค่ะพ่อบ่เขียนให้บ่
เลขปูเขียนใส่ด้านข้างก็ได้ครับ
ค่ะ
เลขปูเนาะ
เขียนใส่
ค่ะ
เขียนเส้นทางด้านนี้ก็ได้ครับผม
เดี๋ยวครับว่าเอาเขียนใส่นี่ก็ได้เขียนว่าเลขปูแล้วก็เอาเขียนสามตัวใส่ก็ได้ครับ
ด้านกลาง ผม อ๋อนะครับพี่น้อง
เลขปูเนาะ
ครับ
ค่ะ
เลขปูนี่
531นะครับ
5 3 1
ค่ะ
ล่าง 9 3
โอ้ที่ว่าปู่บอกว่าไก่เนี่ยบอกครับผม
อืม ตรงกันเลยเนาะค่ะ
แม่นเพิ่
ไก่สามตัว
นสิเข้าไปกดแล้วนี่
เพิ่นตีแล้ว ไก่สามตัว
เพิ่
โอ้ไก่สามตัว
93
นสิเข้าไปในกฎ
ครับ
บัดนี้มันมีโยมมาแล้วก็มาถือไก่มาสามตัวมาถวายเพิ่นสิมาปลดมาปล่อยหยังก็บ่รู้
ครับผม
ที่ว่าตัวเลขตรงกัน
ครับผม
เนาะ
ตรงกันเลย
เพิ่นเน้นที่สุด มักที่สุดว่าซั่นชุดนี้เป็นชุดปลาซาแตกว่าซั่น
ค่ะ
อ๋อชุดสาแตกของปู่นะครับ
อืม ครับ
ของปูครับ แต่ว่าของอันของโคราชย่ำนักย่ำหนา
อ่า
ขอฟันเม็ดเดียว
ตัวใดครับ
ขอฟันเม็ดเดียวครับ
อ๋อ
ครับผม
ของจากทางโคราช
ขอฟันเม็ดเดียวเนาะโคราชฟันเม็ดเดียวครับคือ31
ครับ
อื
อืม
31เลยบอกครับผม
ครับผม
ค่ะ
คือเป็นตัวเลขไม่ยากเนาะครับพอเจดี
แต่ว่าก็ยังมานี่ให้มาเนาะ
ยากบ่ยาก
เนาะ
เพิ่นบอกว่า
ค่ะ
อืม
ในเมื่อลูกกลมๆถ้าเขาเอา3กับ1ออกอันนั้นคือว่าเฮาก็บ่ต้องคุยกัน
อืม
ครับ
ในเมื่อเพิ่นใส่0ฮอด 9ทุกหลัก
ครับ
ตัวนั้นมีสิทธิ์มาเพิ่นว่าดับบ่ดับ บ่มีผู้ใดฮู้จักว่าดับบ่ดับ
อืม ครับ
เพิ่นว่าอันนี้สูตรเพิ่น
อืม สุดเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นว่าบ่มีผู้จักว่าดับหรอกครับ
ครับ อืม
ถ้าในเมื่อว่าดับนี่คือว่าดับนี่เพราะหยังว่าที่เพิ่นเอาเลขที่เพิ่นว่าดับนี่ออกไปให้มันเหลือแต่ซุ่มเลขบ่ดับอันนั้นเขา
อืม
ค่ะ
ถึงว่าดับ
ครับ
อืม
ถ้าเลขในเมื่อเขาบ่เอาออกจากโหลจากวงกลม คือว่าบ่มีดับ ตัวใดมีสิทธิ์มานำกันได้เบิด
มีแต่บ่มัก
เด่นที่สุดคือ 31 ครับ
บ่พอ มีแต่บ่มักเนาะพ่อเนาะ
ครับ มีแต่
ดับบ่มีหรอก
ครับ ดับ แต่ว่าที่นั่นมั่นใจที่สุดนี่คือว่าปู่ ผมมั่นใจปู่เพิ่นว่า เลขต้องมี 3 แน่นอน ปู่เดินธุดงค์มาก็บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ
ครับ
คือมาฝันเนี่ย ป่าช้าเนี่ย ตามหลักมันสิมีบุญเดือน 4 เดือน 5 แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เดือน 3 แม่นบ่ล่ะ
ครับ
แล้วบัดนี้เขา มันสิมีวันที่เด้ แล้วว่า
ครับ
อันนี้มันบ่มีวันที่ ตามหลักบุญเดือน 5 ต้องมีวันที่แม่นบ่
แม่นครับ
เพิ่นว่าให้ฟัง
ครับ
อ๋อ
บุญเดือน 5 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 1 เดือนหยังก็ตาม ต้องมีวันที่
โอ้
ต้องมีวันที่ระบุว่าวันที่ 15 เดือน 5 แม่นบ่ล่ะ
ครับ แม่น
วันที่ 1 มกราแม่นบ่ล่ะ
ครับ
วันเดือน 3 บุญเขากี้เขาสร้างหยังก็สร้าง
วัน
ที่ท่านเท่านี้
แม่นครับ
แต่บัดนี้ทางนั้นเขาบอกมา ถ้าสิมาเที่ยวบุญบ้านข่อย ให้มาวันที่ 5 ให้มาเดือน 5 เดือน 3 เดือน 1
ครับ
ว่าซั่น
ก็เลยกลายเป็น 531
531 ป่าช้าแตกเลยบ่ปู่
ป่าช้าแตกเลย
โอ้
ตรงๆ เลย เพิ่นว่า
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม
แล้วบัดนี้ก่อนสิย่างเข้ากุฏิ คือจั่งว่าเขาสิมาปล่อยไก่บ่ หรือเขาสิมาหยัง เขาเอาไก่มาถวายให้สามตัว ปู่ก็เลยว่า โอ้ มันสิบ่ 93 ซะบ่ ก็ลองไปเบิ่งเด้อ ว่าซั่น
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละ มันเป็นที่มาเลขปู่
เอาแคปหน้า
เอาครับ ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ครับ
31 57 51 93 59
อันนี้เลขมันเป็นเพื่อเป็นแค่แนวทาง
ค่ะ
ให้พี่ให้น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้แยงกัน ถืกบ่ถืกบ่ว่ากันพี่น้อง เลขมันมีเข้ามีหลุด
ค่ะ
ครับผม ให้เป็นกำลังแรงใจ เดือนสกาว สายฟ้า ดอลลาร์ แม่หมู กับบ่าวเฒ่า
ค่ะ
กับ
ครับ
พ่อใจดี จังใดอย่าลืมกดถูกใจ กดซับสไครบ์ให้พ่อใจดีทุกค่ายทุกสำนักครับผม ที่ทีมงาน
ครับผม ขอบคุณพ่อใจดีเนาะครับผม
ขอบคุณพ่อใจดี
ครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับผม ครับผม
เอา สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ลาไปกับพ่อใจดี